ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ สำหรับในวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตข้อมูลของเจ้า Honda CBR หกร้อย อาร์ อาร์ กันอีกครั้ง โดยหลังจากที่มันได้มีกระแสว่าจะถูกเปิดตัวโฉมใหม่ เพื่อนำมาต่อกร Kawasaki แซด เอ็กซ์ หก อาร์ และ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ หก อยู่หลายครั้ง ล่าสุดครับก็เป็นทางสื่ออินโดนีเซียที่ได้ระบุว่าพวกเขาเพิ่งมีการติดต่อกับทางสื่อญี่ปุ่นยังแมชชีนเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันเกี่ยวกับเจ้าซูเปอร์สปอร์ตรุ่นนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าทางยังแมชชีนก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และมีการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของตัว CBR หกร้อย อาร์ อาร์ มาหลายอย่างด้วยกัน โดยถ้าหากให้ไล่เรียงเป็นข้อๆนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจดังนี้ นั่นก็คือเจ้า CBR หกร้อย อาร์ อาร์ จะถูกเปิดตัวที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงฤดูใบไม้ร่วง นั่นก็คือระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นี้ แต่การเปิดตัวแบบ World Premiere หรือว่าครั้งแรกในโลกก็อาจจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยในการแข่งขัน MotoGP สองพันยี่สิบ ก็ได้ และอาจจะด้วยความที่เครื่องยนต์บล็อกใหม่ของมันนั้นยังคงเป็นบล็อกเดิมที่ถูกพัฒนาปรับปรุงมาจากตัวรุ่นปี สองพันสิบแปด จึงทำให้ค่าไอเสียของมันนั้นยังไม่ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร ห้า และทำให้มันสามารถวางจำหน่ายได้แค่ในทวีปเอเชีย ซึ่งตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในประเภท Super Sport Bike หกร้อย ซีซี ที่มียอดการเติบโตดีที่สุด ณ ขณะนี้ก็คือประเทศไทยของเรานั่นเอง และแม้ว่าทั้งเครื่องยนต์และชุดเฟรมหลักๆของมันจะยังคงเหมือนกับโฉมก่อน แต่หน้าตาภายนอกของมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของครึ่งหน้าจะถูกปรับโฉมใหม่ให้เหมือนกับรุ่นพี่ CBR พัน อาร์ อาร์ รุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น โดยคาดว่าอาจจะมาพร้อมกับชุดวิงเลตแบบ สาม ชั้นที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่ใหญ่คันที่ว่านี้ด้วยก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันครับสำหรับชุดแฟริงช่วงครึ่งหลังหรืออาจจะรวมถึงชุดซับเฟรมเองก็อาจจะยังคงเหมือนเดิมกับตัว CBR หกร้อย อาร์ โฉมปี สองพันสิบแปด ทุกอย่าง ซึ่งนั่นอาจจะหมายความว่าตัว CBR หกร้อย อาร์ โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะยังคงมาพร้อมกับชุดท่อไอเสียแบบออกใต้เบาะคู่ซ้อนเช่นเดิม ซึ่งนี่น่าจะถือเป็นอีกจุดขายที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะชื่นชอบในตัว CBR หกร้อย อาร์ รุ่นนี้ก็ได้ และเพื่อให้มันสามารถแข่งกับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ และ อาร์ หก ได้อย่างเต็มที่มากขึ้น ทาง Honda จึงได้มีการยกเครื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ทั้งหมดด้วยการเพิ่มชุดเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม ยู เข้าไป เพิ่มชุดคันเร่งไฟฟ้า เพิ่มระบบโหมดการขับขี่ เพิ่ม traction control เพิ่มระบบ Race เอ บี เอส และเพิ่มชุด Quick Shifter เข้าไปให้กับตัว CBR หกร้อย อาร์ อาร์ รุ่นใหม่นี้ด้วย แต่เราไม่สามารถระบุได้เลยครับว่ามันจะเป็น Quick Shifter แบบขึ้นทางเดียว หรือว่าขึ้นลง สอง ทาง ตามแบบที่รถมอเตอร์ไซค์คันเร่งไฟฟ้าควรจะเป็น และแน่นอนครับว่าในส่วนของชุดหน้าจอเองก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี Full Color แล้วเรียบร้อยไม่ได้จะเป็นแบบกึ่งดิจิตอลผสมอนาล็อกเหมือนอย่างที่เคยเป็น อย่างไรก็ดีครับในข้อมูลทั้งหมดที่เราได้รับมานั้นมีจุดที่น่าเสียดายอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คืออย่างที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้ ว่าเครื่องยนต์ของมันจะยังคงเป็นบล็อกเดิมที่เป็นแบบ สี่ สูบเรียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ไม่ได้มีการขยายขนาดลูกสูบหรือว่าปรับอัตราช่วงชักใหม่ จึงทำให้แรงม้าของมันอาจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า พี เอส ซึ่งดูน้อยไปสักนิดเมื่อเทียบกับคู่แข่งคันอื่นๆ ดังนั้นงานนี้เราก็ได้แต่หวังว่าทาง Honda คงจะไม่ทำเช่นนั้นครับ เพราะลูกค้าอาจมองว่ามันเป็นข้อด้อยไปเลยเมื่อเทียบกับคู่แข่งคันอื่นๆในตลาด และท้ายที่สุดข้อมูลทั้งหมดที่เราว่ามานั้นจะมีความแม่นยำมากแค่ไหน เราก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อไปจนถึงช่วงฤดูหนาวปลายปีนี้กันครับ และสุดท้ายนี้ยังไงพวกเราทีมงาน MotoRival ก็คงต้องขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following พร้อมกด See First Fan Page Facebook MotoRival dot com ให้กับพวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในครั้งต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ